รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็ พาเจ้าขวัญแก้วนะครับ พี่น้องครับมาลงดินกันนะครับ มาเล่นดินนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เมื่อวานพาเจ้ามดดำนะครับ วันนี้ก็พาเจ้าขวัญแก้วนะครับ พี่น้องครับนกฝึกผมนะครับ ก็มาดูนะครับ ว่า เจ้าขวัญแก้วจะขันหรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ ไม่ได้ปักขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ถ้านกป่ามาก็ค่อยไล่เอานะครับ มาดูกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ไป เอาไป หลายวันแล้วนะครับเขาเจ็บขาอยู่นะครับ ผมเลยไม่ได้ให้เขามาเล่นดินนะครับ ดูกันนะครับ แก้ว จะเชือกยาวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดู เอา ไม่รู้จะขันหรือเปล่านะครับพี่น้องครับมาลองตามดูกันนะครับ แก้ว ขวัญแก้ว ครับพี่น้องครับ ก็ เวลาก็สมควรนะครับพี่น้องครับ เอามาลงวันละนิดละหน่อยนะครับ นะครับพี่น้อง เห็นนะครับวิธีการบินของเจ้าขวัญแก้วนะครับ ผมเห็นก็บินหลายครั้งนะครับ แล้วก็บิน ผมเอาลงดินได้ไม่ถึง ไม่กี่นาทีนะครับ นกป่าก็มานะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เขาหายเจ็บขานะครับ ผมก็ไม่ได้ลงดินนะ ไปเข้าบ้านไป นะครับ นกฝึกนะครับ ผมก็มาฝึกไม่ได้ปักคลื่นนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นกป่ามานะครับ แต่ผมไม่เดินมาไล่นะ เหมือนเจ้ามดดำนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขา ผมจะดูว่าเขาสู้หรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ ผมก็เลยไม่มาไล่นะครับ แต่เขาสู้นะครับ ลงมาเขาก็คูไล่ นกป่าบินไปเองนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้มาไล่นะครับ ผมอยู่ไกลนะครับ เมื่อกี้ ผมเห็นนกป่าลงมา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับผมนะครับเจ้ามดอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นนกฝึกนะครับเจ้า ขวัญแก้วนะครับเป็นนกที่ผมต่อได้ที่สนามกีฬานะครับตัวนี้นะครับอายุกรงก็ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเมื่อวันที่5 กรกฎาคมนะครับตัวนี้นะครับ ก็ เขาขันนะครับขันดีแล้วก็ขันจน นกป่ามานะครับแต่ก็ยังขันห่างๆนะพี่น้องครับยังไม่ เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีอาการโผลมี อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ คอยดูกันต่อไปนะครับพี่น้องครับว่าเจ้าขวัญแก้วจะ เป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ ผมไม่มีที่นะครับที่จะ ฝึกเขานะครับไม่มีที่ที่บ้านนะครับที่ จะเอาดินไปไว้ นะครับใส่ท่อใส่ ปล่องอะไรนะครับ เพราะว่า ผมอยู่เป็นห้องเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านเช่านะครับมันก็ไม่มีที่นะครับผมก็เลยต้องมาเอามาลงที่สถานที่จริงแบบนี้นะครับพี่น้องครับ หมายจริงแต่ก็ไม่ได้ปักครึนนะครับ กับตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ เสร็จจากงานจัดการนะครับเวลานิดหน่อยก็ ใช้เป็นประโยชน์นะครับก่อนค่ำก่อนมืดนะครับพี่น้องครับ ฝึกนกป่านะครับก็ต้องขยันแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ทำไปเรื่อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ให้มาดูนะครับมาดูเจ้าขวัญแก้วนะครับฝึก ลงดินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องไวเอสนกเขาใหญ่นะครับ ฝากกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ มีกำลังใจได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องนกเขาต่อนกฝึกนกนะครับ ฝึกนกป่ามาเป็นนกต่อดินนะครับนกนะครับผม จะทำ คลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหนนะครับ หรือว่า เป็นไปได้สักแค่ไหนนะครับผมก็จะลองทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ